ยี่สิบเอ็ด Talk สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยี่สิบเอ็ด Talk Talk เรื่องทักษะค่ะ วันนี้นะคะดิฉันไมค์ค่ะ แล้วก็พลอยนะคะ จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ฟังดูเหมือนอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่รอบตัวเรานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน เรื่องการทำงาน หรือแม้แต่เรื่องการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ ก็เกี่ยวข้องหมดเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราไม่ได้มากันเพียงสองคนนะคะ คุณพลอย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรายังมีแขกรับเชิญถึง หก ท่านด้วยกันนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุย แชร์มุมมอง และประสบการณ์เกี่ยวกับทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้กันค่ะ
ค่ะคุณไมค์โดยทักษะในวันนี้นะคะที่เราจะเอามาฝากท่านผู้ฟังเนี่ยก็จะมีเนื้อหานะคะประมาณว่าทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันคืออะไรนะคะทำไมมันถึงสำคัญแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะรวมไปถึงระบบ เอ ไอ เทคโนโลยีการทำงานต่างๆนะคะที่เราจะนำมาฝากท่านผู้ฟังของเราค่ะอีกทั้งเรายังพูดถึงนะคะการ ผลดีนะคะแล้วก็ผลเสียนะคะที่ส่งผลกระทบ ต่อการดำเนินชีวิตของเรานะคะจากเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ <clears throat> สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะที่เราได้พบเจอในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ
โห ฟังแล้วนี่คืออยากรู้อยากเห็นแล้วก็อยากฟังมากๆเลยนะคะ เนี่ยว่าวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญหกท่านเรานะคะ เขาจะมาร่วมพูดคุยจะมาแชร์มุมมองยังไงนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณมายแล้วถ้าท่านผู้ฟังของเรานะคะที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็คงอยากจะรู้ลึกมากกว่านี้แล้วนะคะงั้นเราเนี่ยจะพาทุกท่านนะคะไปเจาะลึกเนื้อหาของพวกเรากันค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราจะมาเริ่มที่แขกรับเชิญท่านแรกของเรากันเลยค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาเปิดประเด็นแรกกันเลยดีกว่านะคะ ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คืออะไร แล้วทำไมมันถึงสำคัญนัก หลายคนนะคะอาจสงสัยนะคะว่าแล้วทักษะพวกนี้เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรานะคะ งั้นเรานะคะขอเชิญทุกคนนะคะไปฟังจากแขกรับเชิญท่านแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะ ขอเชิญคุณเค้กค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณไมค์แล้วก็คุณพลอยนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยนะคะ ค่ะส่วนตัวดิฉันนะคะ คิดว่าทักษะในศตวรรษที่ สิบเอ็ด เนี่ย มันก็แบบก็คือชุดความรู้นะคะ ความสามารถนะคะที่เราอ่ะจำเป็นต้องมีนะคะ เพื่อใช้ในการใช้ชีวิตเรียนรู้และการทำงานในโลกปัจจุบันนั่นเองค่ะ เพราะว่าโลกของเราตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปไวมากๆ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะเราเข้าสู่ยุค Gen เอ ไอ แล้ว รูปแบบทุกอย่างเนี่ยแทบจะเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ไปหมดเลยค่ะ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็เข้ามาช่วยทำงานต่างๆนะคะ ให้เราทำงานง่ายมากขึ้น เช่น เขียนโค้ด สรุปบทความ หรือแม้แต่สร้างภาพจากคำพูดของเรายังทำได้เลยค่ะ
จริงอย่างที่คุณเคพูดไปนะคะว่าแทบจะเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ แทบทุกอย่างเลย แล้วอย่างนี้ เอ ไอ มาช่วยอะไรเราในการทำงานได้บ้างคะคุณเค้ก
อย่างตัวดิฉันนะคะก็แบบใช้ เอ ไอ นะคะเข้ามาช่วยในการทำงานเหมือนกันค่ะ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากๆเลยค่ะ อย่างบางงานนะคะที่แบบต้องใช้เวลานานๆ เช่นสรุปข้อมูล แปลภาษา หรือแม้แต่ช่วยคิดไอเดียใหม่ๆเนี่ยเราก็ใช้ เอ ไอ นะคะเข้ามาช่วยได้เลย มันเหมือนกับว่ามีผู้ช่วยคนหนึ่งนะคะที่ทำงานแบบว่าให้เรานั้นเสร็จเร็วมากขึ้นค่ะ หรืออย่างหลายๆโรงงานเนี้ย ก็มีการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นะคะเข้ามาช่วยในการทำงาน เช่น การป้อนข้อมูลเข้าไปนะคะ หรือแบบใส่วัตถุดิบนะคะเข้าไปใน เอ ไอ นะคะ ก็แบบจะทำตามคำสั่งและสามารถผลิตสิ่งของได้อย่างแม่นยำและในปริมาณที่มากกว่าจนแทบจะไม่ใช้ตลาดแรงงานคนเลยก็ว่าได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอขอบคุณคุณเคมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ฟังแล้วรู้สึกเลยนะคะว่าโลกมันหมุนไปเร็วจริงๆ ใช่ไหมคะคุณพลอย
ใช่แล้วค่ะคุณไมค์โลกของเราเนี่ยหมุนไปเร็วกว่าที่เราคิดมากเลยค่ะ แล้วก็เพื่อให้ท่านผู้ฟังของเรานะคะ เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เราก็จะให้แขกรับเชิญของเราอีกหนึ่งท่านค่ะ มาร่วมพูดคุยกับเรา โดยท่านต่อไปนะคะก็คือคุณน้ำหวานนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณน้ำหวานเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทักษะพวกนี้เนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตจริง หน้าตามันจะเป็นยังไง มีตัวอย่างอะไรบ้าง ที่เราสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันของเรา ขอเชิญคุณน้ำหวานเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือการคิดเป็น ทำเป็น อยู่เป็น และปรับตัวเป็นนั่นเองค่ะ ซึ่งทักษะที่จำเป็นจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆเลยนะคะ หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นทักษะพื้นฐานด้านการเรียนรู้และนวัตกรรม สอง ก็คือทักษะด้านสื่อสารสารสนเทศและเทคโนโลยี สาม เนี่ยก็จะเป็นทักษะชีวิตและอาชีพนั่นเองค่ะ
ค่ะ อย่างที่คุณน้ำหวานพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะว่าทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมี สาม กลุ่มหลักๆ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่ได้แค่จำเป็นต่อการทำงานหรือการเรียนเท่านั้นนะคะ แต่มันยังเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนนั่นเองค่ะ
ค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ดิฉันเนี่ยก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะ ก็คงจะสงสัยแล้วว่าถ้าเราเนี่ยพูดถึงเรื่องการปรับตัวในโลกยุคนี้เนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้าง มันมีความยากหรือเปล่าแล้วเราจะทำได้จริงไหมนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะชวนทุกท่านนะคะ ไปฟังมุมมองหรือว่าประเด็นนะคะ ประสบการณ์จากแขกรับเชิญอีกทั้งสองท่านของเรานะคะ นั่นก็คือคุณมินและคุณวุ้นค่ะ ขอเชิญคุณมินเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องการปรับตัวในยุคนี้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าโลกของเราอะหมุนไปเร็วมาก ทั้งเทคโนโลยี เศรษฐกิจ สังคม ทุกอย่างอะเปลี่ยนไปเร็วหมดเลย ก็ถ้าหากเราไม่ปรับตัวในยุคนี้เราก็แทบจะเรียกได้ว่าล้าหลังเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างแทบจะปรับเปลี่ยนไปแทบทุกวันเลย เราก็ต้องคอยสังเกตแล้วก็ทำความเข้าใจ เปิดใจแล้วก็ลองเรียนรู้สิ่งที่พัฒนาอยู่ในทุกๆวันค่ะ
ใช่เลยค่ะ โลกนี่หมุนเร็วขึ้นจริงๆนะคะ หากมัวช้าอยู่เนี่ยแทบจะตามไม่ทันเลยจริงๆ แล้วอย่างนี้นะคะ คุณมิ้นมีการปรับตัวในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง ลองมาแชร์ให้พวกเราฟังกันหน่อยค่ะ
ค่ะอย่างตัวดิฉันเองอะเรียนภาษาจีนเมื่อก่อนเวลาเรียนก็ต้องพกพจนานุกรมติดตัวตลอดใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็แปลได้หมดเลยค่ะและเดี๋ยวนี้ที่มาแรงที่สุดก็คือ ChatGPT ที่เป็นกระแสมากๆไม่ว่าจะวัยไหนๆก็เลือกใช้ ChatGPT กันทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นการถามการบ้านหรือว่าไกด์แนวทางการทำรายงานต่างๆหรือว่าปากกาแปลภาษาที่เราอะพูดไปแล้วมันก็แปลให้เลยทันทีค่ะอย่างในจีนเองเนี่ยก็ใช้ เอ ไอ กันเยอะมาก ในโรงแรมบางแห่งแค่ปรบมือหุ่นยนต์ก็ทำงานให้หมดเลย เพราะฉะนั้นการปรับตัวก็คือการเปิดใจ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ไม่กลัวที่จะลองค่ะ
หืมถือว่ามีการปรับตัวครั้งใหญ่จริงๆนะคะสำหรับในยุคนี้ ถือว่าคุณมิ้นปรับตัวและลองเปิดใจใช้เทคโนโลยีได้อย่างคุ้มค่าและมีประโยชน์จริงๆนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะลองไปฟังมุมมองจากแขกรับเชิญอีกท่านกันเลยดีกว่านะคะ ขอเชิญคุณวุ้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่คุณมิ้นบอกนะคะ ว่าโลกใบนี้หมุนไวจริงๆ ถ้าเราหายเข้าไปในป่าสองวันเนี่ย กลับออกมาเนี่ย แทบจะตามเทคโนโลยีไม่ทันแล้วนะคะเนี่ย
จริงเลยค่ะคุณวุ้นนี่ขนาดเราไม่ได้อยู่ในป่ายังตามไม่ค่อยจะทันเลยนะคะ เพราะเทคโนโลยีเนี่ยเกิดใหม่แทบทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ
จริงค่ะคุณไมค์ดิฉันขอยกตัวอย่างเทคโนโลยี เอ ไอ ที่กำลังมาแรงให้ฟังนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ย แม้แต่ร้านอาหารข้างทาง หรือร้านอาหาร local ต่างๆ เพียงแค่ใช้มือถือสแกนเมนู ก็สามารถสั่งอาหารได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องพูดคุยกับพ่อค้าหรือแม่ค้า ซึ่งประหยัดเวลาสุดๆเลยนะคะ นอกจากนี้การจ่ายเงินก็สะดวกสบายกว่าแต่ก่อนมากเลยค่ะ มีเพียงแค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถใช้ได้ทุกที่แล้ว อีกทั้งในบางพื้นที่เนี่ยมีเพียงแค่การใช้มือสัมผัสหรือสแกนหน้า ก็สามารถจ่ายเงินได้เลยทันทีค่ะ โดยเฉพาะการเดินทางคมนาคมในจีนเนี่ยยิ่งสะดวกสบายไปใหญ่เลยค่ะ เพราะทางจีนมีแอปพลิเคชันสำหรับการดูรถสาธารณะ เราสามารถเลือกเส้นทางการเดินทางที่เราต้องการเดินทางจะไปได้อย่างรวดเร็ว ดูเวลาที่รถจะมาถึง หรือเช็คได้ว่า ตอนนี้รถของเราอยู่สถานีไหน สิ่งนี้ช่วยให้เราประหยัดเวลาและคำนวณเวลาการเดินทางได้นั่นเองค่ะ
โห สุดยอดจริงๆเลยนะคะเนี่ย เพียงมีมือถือแค่เครื่องเดียวก็สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ถือว่ามือถือเนี่ยเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของพวกเราในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพียงเรามีอินเทอร์เน็ตก็ครอบคลุมไปแทบทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนที่ครูวุ้นพูดเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะว่าเวลาเราจ่ายเงินเนี่ยแค่สแกนหน้าหรือใช้มือสัมผัสเนี่ยแค่นี้ก็คือสามารถจ่ายได้อย่างง่ายดายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สุดท้ายก่อนจบรายการวันนี้นะคะ เรามาฟังประสบการณ์จากคุณเสกกันดีกว่าค่ะ ว่าเธอได้นำทักษะเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอเชิญคุณเสกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะดิฉันน่ะเป็นคนชอบเที่ยวมากเลยค่ะ แล้วก็ชอบช็อปมากเลยค่ะ แล้วก็ดังนั้นนะคะดิฉันก็จะใช้ทักษะบ่อยสุดก็คือเรื่องการรู้เท่าทันสื่อค่ะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะเราใช้มือถือทำทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะซื้อของหาข้อมูลแม้แต่ว่าจะเรียนออนไลน์ค่ะ แต่ปัญหามันก็มีนะคะ ก็คือบางทีก็จะมีพวกข่าวปลอมค่ะ เว็บไซต์ปลอมหรือว่ามิจฉาชีพที่แฝงมาเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเราไม่มีสตินะคะ หรือว่าไม่มีทักษะในการกรองข้อมูลค่ะ เราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นนะคะ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เขาแบบก็ถูกมิจฉาชีพใช้ เอ ไอ นะคะทำเสียงเป็นแม่โทรมาขอตังค์ว่าเออมีตังค์ให้แม่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ อย่างที่พูดไปก็คือทุกคนเนี่ยจะสั่งของจองอะไรก็คือต้องเช็คตลอดค่ะว่ามันจริงหรือเปล่าเชื่อถือได้มากแค่ไหนค่ะ
ใช่เลยค่ะคุณเสสุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าจะมีเทคโนโลยีล้ำแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีสติเนี่ยก็อาจจะพลาดได้ง่ายๆเลยนะคะพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคนนะคะก็อาจจะมองออกแล้วใช่ไหมคะว่าเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ ของเราเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะคะเทคโนโลยีนะคะก็เหมือนดาบสองคมนั่นเองค่ะถ้าเราไม่รู้จักการใช้ก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่เราได้นั่นเองค่ะดิฉันนะคะจะขอยกตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรานะคะก็คือมิจฉาชีพนะคะที่มาในรูปแบบตำรวจค่ะก็คือจะส่งข้อความมาให้เราวิดีโอคอลมาหานะคะมีให้เรามีความผิดแล้วก็ให้เราโอนเงินไปนู่นนี่นั่นนะคะหรือว่ามาอีกในรูปแบบหนึ่งก็คือการโทรค่ะก็คือการโทรแบบว่าปลอมเป็นเสียงคนใกล้ตัวอย่างที่คุณเสพูดไปสักครู่นะคะให้เราแบบว่าคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวเราจริงๆญาติพี่น้องเรากำลังเดือดร้อนให้โอนเงินไปให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราไม่นึกคิดหรือเราไม่ตรวจสอบดีๆนะคะก็อาจสูญเสียทรัพย์สินไปได้นั่นเองค่ะ
ดังตัวอย่างนะคะที่เราเล่าไปทั้งหมดนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นเรื่องของ เอ ไอ จริงๆนะคะ ซึ่ง เอ ไอ นี้นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการเทรนหรือว่าความฮิตความนิยมนะคะ แต่ว่ามันคือเรื่องของการปรับตัวเพื่อให้เราก้าวไปพร้อมกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ คนที่อยู่รอดได้ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ อย่ากลัวที่จะลอง อย่ากลัวที่จะเรียนรู้ เพราะทุกก้าวเล็กๆในวันนี้นะคะ คือรากฐานของเราในอนาคตค่ะ เราแค่ต้องกล้าเปิดใจ ลองเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับมันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย